สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา 46 บาท 5 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 10 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 เปิดที่ราคา 47 บาท 34 สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคายังทรงๆนะคะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา 43 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 10 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% เปิดที่ราคา 41 บาท 10 สตางค์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 15 สตางค์นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 34 บาท 61 สตางค์ ปรับตัวลดลง 0.074 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.21% ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อราคายางนั้น ในการใช้ยาง สำนักข่าวซินหัว รายงานข้อมูลของสมาคมผู้ผลิตยานยนต์แห่งประเทศจีน ซึ่งระบุว่า ยอดจำหน่ายรถยนต์พลังงานใหม่ NEV ของจีน ช่วงครึ่งแรกของปี 2566 เพิ่มขึ้น 44.1% เมื่อเทียบปีต่อปี รวมอยู่ที่เกือบ 3.75 ล้านคัน ส่วนราคาโทคอมส่งมอบเดือนสิงหาคม 2566 เปิดตลาดอยู่ที่ 202.4 เยนต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ 0.3 เยน และส่งมอบเดือนธันวาคม 2566 อยู่ที่ 204.2 เยนต่อกิโลกรัม เท่าเดิม ราคาไซคอมวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ส่งมอบเดือนสิงหาคม 2566 ปิดตลาดที่กิโลกรัมละ 150.40 เซนต์สหรัฐ ลดลง 1.10 เซนต์สหรัฐค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN LET'S GO ด้วยนะคะ